สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับหลินหลินนะ ทักทายแบบไม่เป็นมิตรภาพเท่าไหร่ <laughs> เพราะฝุ่นเยอะนะฮะ เดี๋ยวเรา จะพาทุกคนไปวัดกันนะคะ วันนี้วันนี้หลินหยุดนะคะ โอ้โห พูดเลยเลยว่านั่งรอรถจนหิวข้าว ยังไม่ได้กินข้าวเนาะ โอเค เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกัน เราไปกับเพื่อนค่ะ นี่ อี สวยปะ สวยบอกเลย อันนี้เราก็นั่งรอรถอยู่นะคะทุกคน เราจะตัดภาพไปตอนที่เรานั่งรถไปเรียบร้อยนะ กราบสวัสดีอีกครั้งนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึง วัดดอนใหญ่ จังหวัดปทุมธานีของแปดนะคะ โห กว่าจะมาถึงก็ หลับไปหลายตื่นนะ <laughs> อ่า เรามาถึงเราก็ถวายสังฆทานแล้วก็ ทำนู่นนี่นิดหน่อยเนาะ เพราะว่าเพิ่งมาถึงด้วย โอ้โห แสงจ้ามาก อ่า หน้าก็จะคล้ำๆหน่อย <laughs> เหมือนคนไม่ได้นอนนะฮะ ตอนนี้เราก็จะเอ่อไปกันต่อนะคะ โอ้ เพื่อนเรากำลังถ่ายรูปอยู่ตรงนู้น สองคนนู้นเหรอ ใช่เปล่าวะ อ่า ใช่ <laughs> เพื่อนกำลังถ่ายรูปอยู่นะคะ วันนี้หลิน อ่า หยุดก็ได้มีโอกาสมา วัดนะคะ น่าจะเป็นครั้งแรกของปีด้วยแหละที่มาวัด อ่า ตั้งแต่ปีใหม่มาก็เพิ่งมีโอกาสได้ มาวัดแค่วันนี้ เพราะว่า นานๆทีหยุด หยุดเดือนละครั้งอะไรเงี้ย อ่า แล้วก็ น่าจะไปกันต่อแต่ ต้องถามเพื่อนก่อนว่า เอ้ย จะไปยังไง อะไรยังไงเงี้ย เพราะว่าส่วนตัวคือไม่เคยมาด้วย ก็คือต้องให้เพื่อนพาไปอย่างเงี้ย นะ มาแล้ว เอาไป โอเค เดี๋ยวเราจะเอ่อไปถ่ายอีกทีนะคะ ไม่รู้ว่าเราจะไปเอ่อตรงไหนบ้าง เพื่อนบอกว่า เอ้ย แบบ สถานที่กว้างมาก ต้องดูอีกทีนะ หลินก็ไม่เคยมาด้วยอย่างเงี้ย โอ้ แสงจ้ามากเลยทุกคน มันไม่มีแบบว่าเอ่อล็อกอย่างเงี้ย โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะไปกันต่อเลยนะคะทุกคน ไป ไปกัน รู้สึกว่าเป็นสถานที่ที่สวยมาก ดูทุกคน สวยจริงๆนะ เดี๋ยวเราจะเดินไปหาเพื่อนเรานะคะ ตอนนี้เราก็มาสมทบกับเพื่อนเราแล้วนี่นะคะ ไปไหนต่อ ไปหาพญานาค <laughs> ดูทุกคนแบบสวยมาก โอ้ จับกล้องไม่นิ่งละ ไม่รู้เอ่อ ตื่นเต้นหรือว่ายังไง <laughs> เข้าวัดครั้งแรกของปีนะคะ คือแบบสวยมากทุกคน อันนี้เป็นวัดดอนใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อแล้วล่ะ โอเค ไว้เจอกันนะคะ ทุกคนเรามาถึงลานพญานาคแล้วค่ะ โอ้ก็จะย้อนแสงนิดนึงนะ มาช่วงเอ่อแดดกำลังแรงเลยนะคะ ตื่นเต้นมาก นี่น่าจะเป็นทางเดิน โอ้ สวยมาก น่าจะยังสร้างไม่เสร็จ นี่ ร้อน นะทุกคน คือสวยมาก ย้อนแสงมาก กล้องไม่สู้แสงเท่าไหร่ <laughs> คนก็เหมือนกันนะคะ คือแบบสวยมาก ดูดิ โอ้ เรามาช่วงแดด <laughs> กำลังแรงนะคะ โอ้ สวย บอกเลยเลยว่าสวย สวยจริง ถ่ายถ่าย เดี๋ยวเราจะเดินกันไปต่อนะ เพราะว่า เหลืออีกสถานที่เยอะ ค่อนข้างที่จะเยอะบอกเลย โอ้กล้องก็จะสั่นๆนิดนึง คือเอาจริงนะสวยมากเลยอ่ะ น่าจะเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยก็ว่าได้ที่มาวัดดอนใหญ่นะคะ โอ้ ตื่นตาตื่นใจมาก <laughs> นอกจากจะเป็นครั้งแรกของปีแล้วก็ยังเป็นครั้งแรกในชีวิตด้วยที่มานะคะ อืม ตอนนี้คือแดดเนียงตามากเลย ไม่รู้ว่าในคลิปมันจะเป็นยังไง โอ้โห แต่ใดๆคือสวยมาก ยิ่งข้างหน้าเรานี่แบบยิ่งสวยแบบสวยแบบสวยจริงๆ โอ้ คือสวยอ่ะ ดู ทุกคนดู โอ๊ย มันย้อนแสงหรือเปล่า <laughs> แดดก็ค่อนข้างที่จะแรงนะคะ คือสวยอ่ะ โห สวย ไม่มีคำไหนที่จะแบบมาบรรยายนอกจากคำว่าสวยมาก อืม ดูนะคะ ที่เราเดินมาตะกี้นะ เดี๋ยวเราไปหาร่มก่อน แดดแรง ดูแล้วสบายหูสบายตามากเลยค่ะทุกคน สวยอะ มาวันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อืม สบายใจมากเลยอะ เหมือนว่าเขากำลังเติมน้ำด้วย หลินเข้ามาแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย โล่งมาก รู้สึกปลอดโปร่ง รู้สึกว่าสวย ไม่อยากกลับเลย <laughs> สวยมาก ต้องมาเห็นกับตาตัวเองนะคะ ดูผ่านกล้องผ่านคลิปอะไรเงี้ยอาจจะแบบ เอ้ย ไม่สวย แต่ว่าพอมาแบบเห็นกับตาแล้วสมจริง สวยจึ้งมาก เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็จะว่ายังไงดี อยู่กันที่ร้านพญานาคของแท้ คือสวยมาก อยากให้ทุกคนมาเห็นกับตานะ ทุกคนแบบ สวยจริง อันนี้อาจจะย้อนแสงนะ เพราะว่าแสงจะอยู่ด้านหลังนะคะ คือเมฆไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่วันเนี้ย ท้องฟ้าแบบ อืม แต่ใดๆคือสวย สวยจริงๆทุกคน เดี๋ยวจะให้ทุกคนดู เนี่ย คือกว้างมากนะ กว้างแบบกว้างจริงๆ อันนี้จะเป็นทางที่แบบเราเดินผ่านมาแต่กี้โอ้โห แดด แดดแรง แดดค่อนข้างที่จะแรงเลยนะ เดี๋ยวเราเดินไปตรงร่มก่อนแป๊บนึง แต่แรง แรงไม่ไหว อ้าว อ่ะ นี่ ฟูสวย สวยแบบ สวยจริงๆ ทุกคนต้องมาดู มาเห็นกับตา มาเถอะ <laughs> นี่ เพื่อนเราก็กำลังเดินถ่ายรูปอยู่เนาะ อีกสักพักก็น่าจะกลับแล้วเพราะว่า <laughs> เริ่มหิวข้าวแล้วด้วย น่าจะไปต่อกันอีกเอ่อสถานที่ที่หนึ่ง วันนี้เราก็จะถ่ายรูปถ่ายคลิปให้ทุกคนดูไปก่อนนะหน้าหลินมันไม่น่าดูเนาะทุกคน <laughs> ไม่เห็นกันหลายวันนานประมาณร้อยเอ้ยสองร้อยวันแล้วมั้งสองร้อยวันได้แหละที่แบบเราไม่ได้พูดคุยกันหลินไม่ได้ทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยด้วย อืม ตั้งแต่ข้ามมาแล้วเอ่อมันเกิดอะไรนะเปลี่ยนภูมิภาคอะไรเงี้ยโอ๊ยจับกล้องก่อนเนาะ หลังจากเปลี่ยนภูมิภาคแล้วหลินก็ไม่ได้อะไรอีก อ่า เพิ่งจะมาให้พี่ที่ทำงานทำให้อะไรเงี้ย แล้วมันก็เพิ่งเสร็จ เพิ่งทำคลิปต่อได้เนาะ หลินก็เลยสามารถทำคลิปต่อได้ ก็เพิ่งมาถ่ายวันนี้แหละ <laughs> เออเพิ่งมาถ่ายวันนี้ น่าจะเป็นคลิปแรก คลิปแรกของปีเลยก็ว่าได้ แล้วก็จะเป็นคลิปแรกที่มาวัด ครั้งแรกที่มาวัดด้วย อ่า ของในปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ โอ้ ตาก็แบบลึกลักลึกลักไม่กล้ามองกล้อง เขินกล้อง <laughs> ไม่ได้คุยกับกล้องตั้งนานแล้วแบบเขินกล้องมากเลยนะ อันนี้ก็แบบ อืม กล้องไม่รู้เป็นยังไงนะ เพราะว่ามองกล้องแล้วแบบตาลายมากเลย เมาแดด <laughs> หน้าหลินก็ทรุดโทรมเนาะ ตามสภาพแหละ เหมือนคนไม่ได้นอนอะเติมเยอะปะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อแล้วนะทุกคน โห คือสวยอะ เอาจริงนะ หลินก็อยากจับให้เห็นทั้งตัว ว่าจะรบกวนเพื่อนมาจับก็มันก็ยังไงยังไงอยู่ เดี๋ยว อ่า จะให้เพื่อนจับให้ดูสักครั้งละกันเนาะ ไป เดี๋ยวเราเดิน เดินกันไปต่อ อื้อหือ ตอนนี้เริ่มหิวข้าวจริงๆ สวย สวย สวยสุดๆ อ่า ทุกคน ตอนนี้เราก็ให้ อ่า เพื่อนเรามาจับกล้องให้นะ เดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปดูข้างในนะ อู้ คือแบบสวยมากทุกคน สวยจริงๆนะ อยากให้ทุกคนมาเห็นด้วยตาตัวเองมากเลย เห็นแล้วไม่อยากกลับอ่ะ เอาจริง สวย หมายถึงคนสวย เฮ้ ไม่ใช่ สถานที่แบบสวยมาก ดูดูดู มีเอฟเฟกต์ควัน <laughs> <laughs> จะมีเอฟเฟกต์ให้เดาอุ้ยพูดติดติดขัดขัดๆแล้ว อ่า นี่ทุกคน ตอนนี้เริ่มไม่ไหวแล้ว แดดแรง พอแค่นี้แหละ ให้ทุกคนเห็นหน้าค่าตาแค่นี้ก็พอ เอาสถานที่ไปแทนนะคะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปกันต่อที่อื่น
สวับมาที่ห้องเป็นที่เรียบร้อยนะคะ สรุปคือไม่ได้ไปไหนต่อ โอ้โห ก็อยู่นี่แหละ เออ อยู่ที่เดิม <laughs> แวบมาห้องที่เดิมนะคะ อ่า หลังจากที่เราไปทำบุญอะไรเสร็จสรรพแล้วก็กลับกันเลย เราก็ไม่ได้พูดคุยกับทุกคนมานานแสนนานไม่รู้ว่ายังจำกันได้หรือเปล่าเนาะ ผมก็แบบ หนึ่งปีได้เปล่า ตั้งแต่หลินเลิกทำคลิปไปหลินก็ไม่ได้ลงคลิปอะไรอีกเลย อืม ไม่ใช่ว่าไม่อยากทำนะ คืออยากทำแต่ว่า อ่า ใน YouTube อ่ะ มันเกิดปัญหานิดหน่อย เพิ่งแก้ได้อย่างเงี้ย เพิ่งเปลี่ยนภูมิภาคอะไรเสร็จ ก็เลย อ่า กลับมาทำคลิปอีกดีกว่า คิดถึงทุกคน อ่า ไม่ใช่อะไรหรอก เอาจริงนะ ตอนอยู่ที่เนี่ยกับอยู่ที่บ้านอ่ะ ต่างกันมากเลยอ่ะ คืออยากเล่าทุกปัญหาให้ทุกคนฟังมาก คืออยากบอกว่า เอ้ย ตรงนี้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ <laughs> แต่ แต่คือมันทำคลิปไม่ได้ เออ มันทำคลิปไม่ได้ แล้วมันเพิ่งกลับมาทำได้อีกครั้งเนี่ย ก็อาจจะเห็น อ่า คลิปของหลินลงแบบ เออ ลงบ้าง หายบ้าง อ่า ช่วงที่งานเยอะก็อาจจะหาย ส่วน อ่า ช่วงที่แบบ เอ้ย ลูกค้าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มีเวลาว่างก็อาจจะเห็นหลินมาไลฟ์สดพูดคุยกับทุกคนอีกครั้งนะคะ แต่ใดๆคือหน้าหลินแบบทรุดโทรมมากดู ขุมตาดำดำ <laughs> อ่า ทรงผมก็มายุกมายักอยู่เนาะ ยังไม่ได้ตัดผมเลยเพราะว่ามันยาวมันไม่อยู่ทรง โอเค อันนี้ก็แค่แบบลองถ่ายเขินด้วยแหละ เขินกล้องด้วยแบบเฮ้ย เราไม่ได้ถ่ายคลิปตั้งนานแล้ว แล้วแบบเขินอาย คนอื่นที่มองแบบ หืม พูดคนเดียวเนาะ มันก็แบบ เอ้ย อะไรวะ ทำอะไรวะ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เอาจริงตอนนี้ก็ยังเขินกล้อง ยังพูดไม่รู้เรื่อง ก็ต้องทำความคุ้นเคยกับการทำคลิปอีกครั้งหนึ่ง <sighs> ก็ฝากเป็นกำลังใจให้หลินด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เราขอลาลาก่อน เอ้ย ไม่ใช่สิ สำหรับคลิปนี้หลินขอตัวก่อนนะคะทุกคน ไปพักผ่อนก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย